กลับมาแล้วนะในช่วงที่ 3 แบบนี้ด้วยนะอย่างที่เจ๊บอกไปค่ะวันนี้เนี่ยมีความพิเศษมาฝากกันด้วยนะเพราะว่าเรามีแขกรับเชิญนะคะจาก Kiss-a-Maid นั่นเองนะซึ่งพวกเขาเนี่ยเป็นอย่างไรแล้วก็มี character แบบไหนแล้วก็นะคะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับเขาเลยดีกว่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นะคะวันนี้เนี่ยหายไป1คนใช่ไหมเพราะปกติเราจะมี 5 คนใช่ไหมอ่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ก่อนอื่นแนะนำตัวก่อนเลยทีละคนเลยอ่ะเริ่มจากทางนี้เลยค่ะ
ค่ะ แอบบี้ค่ะ กรุ๊ปเลือด AB ค่ะ
อืม
เอลินค่ะ กรุ๊ปเลือด A ค่ะ
อ่ะ
เอเต้ค่ะ O negative ค่ะ
อ่ะ
โอเดตค่ะกรุ๊ปเลือดโอค่ะ
แล้วก็ขาดไปอีกหนึ่งคนก็คือ
ค่ะชื่อบีบิค่ะ ก็เป็นตัวแทนกรุ๊ปเลือด B นั่นเองค่ะ
นะคะก่อนอื่นเนี่ยต้องถามเลยนะคะว่าการเริ่มต้นของ Kiss-a-Maid เนี่ยทั้ง 5 ตัวนี้เนี่ยมาจากอะไรเอ่ยอ่ะใครตอบดีคะอ่ะทางด้านนู้นก็ได้ค่ะ
ค่ะก็คือว่า Kiss-a-Maid นะคะ เป็น character ประจำร้าน Akiba Kiss นั่นเองซึ่งคิดขึ้นมานะคะ
ค่ะ
แบ่งนิสัยตามกรุ๊ปเลือดแล้วก็มี
อืม
character นะคะ ส่วนใหญ่มาจากน้อง maid ในร้านทั้ง 5 คนนั่นเองค่ะ
นะคะ
ซึ่ง
แล้วค่ะแล้วมีอะไรเพิ่มเติม
ค่ะแล้วก็ซึ่งนะคะ character Kiss-a-Maid เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้เฉลิมฉลองครบ 1 ปีนะคะของร้าน Akiba Kiss ของเรานั่นเองค่ะ
โอ้โห ก็เรียกได้ว่ามีการคิด character ขึ้นมาเลยนะคะทีนี้แต่ละคนเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันไปนะคะด้วย character แล้วก็รวมไปถึงกรุ๊ปเลือดด้วยเรามาทำความรู้จักกันทีละคนเลยดีกว่านะว่าแต่ละคนเนี่ยมีนิสัยเป็นยังไงบ้างนะอ่ะเริ่มจากทางด้านนี้ก่อนเลยนะคะ
ค่ะ แอบบี้กรุ๊ปเลือด AB ก็จะเป็นคนที่ดูเคร่งขรึม แล้วก็มีสองบุคลิกภายในคนเดียว
ค่ะ อืม
แล้วก็ภายนอกจะดูเย็นชา แต่จริงๆ แล้วเป็นคนจิตใจงดงามค่ะ
อือหือ
แล้วก็ชอบช่วยเหลือคนอื่นโดยที่ไม่หวังผลตอบแทน
อ่า
แล้วก็บางทีเป็นคนที่ขี้ลืมสุดๆ แอบบี้เนี่ยชอบแต่งตัวแนว Gothic Lolita แล้วก็ชอบใส่พวกคอนแทคเลนส์ช่วงนี้ที่ร้านก็มีคอนแทคเลนส์มากมายให้แอบบี้เลือกใส่ได้ด้วยค่ะ
นะคะนี่ก็คือแอบบี้นั่นเองนะอ่ะถัดไปทางด้านนี้เป็น
เอลิน
เอลินนี่คือ character เป็นยังไงคะนิสัย
เอลินก็ภายนอกจะดูแบบ โหดๆนิดนึงดูแบบเคร่งเครียด
โอ้แต่ไม่อะดูน่ารักจังเลย
<laughs> ดูแบบ เป็นเหมือนคนเจ้าระเบียบมากแต่จริงๆแล้วก็เป็นคนใจดีแล้วก็แอบขี้เกียจนิดนึง
ค่ะ อ๋อ อืมนะคะอ่ะถัดไปค่ะ
ค่ะ หนูก็เป็นเอเต้ค่ะ
เอเต้นี่คือนิสัยยังไงคะ
นิสัยโดยรวมแล้วจะเหมือนโอเดตเลยค่ะ เพราะเป็นน้องสาวต่างแม่ของโอเดตนี่เอง
อืม อ๋อ
ค่ะ ก็คือดูมองโลกในแง่ดี
ค่ะ
ส่วน character ก็เซ็กซี่ขี้เล่นมีเสน่ห์ค่ะ แล้วก็มีนิสัยคูณสองของโอเดต
อืม คืออะไรที่อูเดตเป็นอันนี้คูณสองเข้าไปเลยอืมนะคะอ่ะแล้วถัดไปทางนู้น
ใช่ค่ะ
ค่ะก็คือโอเดตนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ตัวแทนกลุ่มเลือดโอค่ะก็คือภายนอกนะคะดูเป็นคนมองโลกในแง่ดีเฮฮาปาร์ตี้สนุกสนานนะคะแต่ลึกๆแล้วเนี่ยก็มีความทะเยอทะยานแล้วก็แอบมีเสน่ห์ลึกลับลึกลับนิดหน่อยแล้วก็แอบเซ็กซี่เล็กๆขี้เล่นหน่อยๆค่ะ
อืม อ่า โอ้โหนี่ก็เรียกได้ว่าแตกต่างกันและอีกหนึ่งคนล่ะบีบีนี่เขามี character เป็นยังไงอะคะ
ค่ะบีบีนะคะก็มี character รักอิสระนะคะอาจจะดูเอาแต่ใจตัวเองไปบ้างมีอารมณ์แปรปรวนบ้างนิดหน่อยแต่ว่าลึกๆแล้วนะคะเป็นคนขี้เล่นสนุกสนานแล้วก็อาจจะมีนิสัยป่วนๆโก๊ะๆให้เราได้เห็นกันด้วย
อืม อ่านะคะนี่ก็คือความน่ารักของทั้ง5สาวนั่นเองนะก็จะมีความแตกต่างกันไปด้วยนะคะแล้วก็ทั้ง5คนนี้เนี่ยอยู่ที่ร้าน Akiba Kiss ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วมีหน้าที่ทำอะไรกันบ้างเวลาที่แขกมาหรือว่ามีเพื่อนๆเข้ามาร้านนี้เนี่ยเขาจะได้เจอพวกเราอย่างแน่นอนนะแล้วหน้าที่แต่ละคนล่ะทำอะไรกันบ้างเอ่ย
โอเค
ก็ส่วนใหญ่แอบบี้ก็จะคอยดูแลเรื่องสต็อกสินค้าดูแลเวลาลูกค้ามาถามเรื่องซีดีแล้วก็จะไปให้คำแนะนำกับเขาว่าเขาชอบซีดีฟังเพลงแนวไหนอะไรยังไงค่ะ
ค่ะ อ๋อนี่ก็คือหน้าที่ของแอบบี้นั่นเองนะอ่ะถัดไปค่ะ
เอลินก็จะดูความระเบียบเรียบร้อยในร้านดูแลความสะอาดในร้านแล้วก็ทำพวกอาหารพวกขนมหวานไปเสิร์ฟลูกค้า
อืม อ๋อนะคะอ่ะแล้วถัดไปอะคะ
ส่วนเอเต้ก็จะดูแลเรื่องพูริคุระค่ะ เวลามีคนมาถ่ายรูปสติกเกอร์ก็ต้องไปคอยดูแลค่ะว่าตู้ไหนทำยังไงเล่นอะไรได้บ้างมีลูกเล่นแบบไหนค่ะ
อืม อืม อืมนะคะอ่ะ
ค่ะส่วนโอเดตนะคะโอเดตเนี่ยก็จะคอยดูแลลูกค้านะคะเวลาลูกค้ามาก็จะถามว่า
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างเหนื่อยไหมแล้วก็จะคอยเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟอาหารตามที่ลูกค้าสั่งนะคะรวมไปถึงก็ให้ลูกค้านะคะสนุกกับเกม
อืม
PlayStation หรือว่าเกม Wii ภายในร้านด้วยค่ะ
อ่ะแล้วงี้บีบีทำหน้าที่อะไรอะคะ
ส่วน BB นะคะก็จะเป็นฝ่ายดูแลความสะอาดดูแลความเรียบร้อยของร้านด้วยแล้วก็จะช่วยในเรื่องถึงการขายเสื้อผ้านะคะหรือว่าขายหนังสือต่างๆนี่เองค่ะ
อ่านะคะก็เรียกว่ามีการแบ่งหน้าที่กันแบบชัดเจนเลยทีเดียวนะคะทีนี้ถามหน่อยละกันนะคะว่าแต่ละคนเนี่ยสร้างขึ้นมานะคือเขาก็สร้างมาจากตัวละครทั้งห้าคือทั้ง5คนด้วยนะคะแล้วก็จะมีความแตกต่างกันไปและอย่างนี้เนี่ยสร้างออกมาคือเป็นการฉลองครบรอบ
1 ปีของร้านอากิบะคิสค่ะ
1 ปีของร้านอากิบะด้วยนะคะนอกจากมีการสร้าง character แบบนี้แล้วเนี่ยในอนาคตจะมีอะไรอีกหรือเปล่าคะ
ค่ะสำหรับในอนาคตนะคะก็คือจะมี plan ว่าอาจจะทำเป็นแอนิเมชันนะคะหรือว่าเกมออกมาให้ได้เล่นกันใช่ค่ะ
อ๋อเป็นการ์ตูนเลย อ่านะคะอย่างนี้ต้องรออีกนานขนาดไหนอะ คะ
อันนี้ก็อยู่ระหว่างดำเนินการนะคะ ก็ขอให้เพื่อนทุกคนเนี่ยลองติดตามข่าวสารกับทางร้าน Akiba Kiss ดูรับรองนะคะ ไม่นานเกินรอ ก็จะมีแอนิเมชันแล้วก็เกมออกมาให้ได้สนุกสนานกันอย่างแน่นอนค่ะ
เรียกได้ว่าน่าติดตามมากๆเลยทีเดียวนะทั้งเกมด้วยทั้งแอนิเมชันด้วยนะคะและอย่างนี้ถ้าเกิดใครที่อยากจะติดตามแล้วก็นะคะมีเว็บไซต์ไหมคืออยากจะติดตามว่าแบบตอนนี้ไปถึงไหนแล้วมีกิจกรรมอะไรให้ร่วมสนุกกันบ้าง
ได้ค่ะก็เว็บไซต์นะคะ www.akibakiss.com นะคะ
อ่า
สามารถเข้ามาติดตามข่าวสารเรื่องราวต่างๆของ Kiss-a-Maid แล้วก็ร้าน Akiba Kiss ของเราได้ภายในเว็บนี้ค่ะ
แล้วอย่างนี้นอกจากนี้มีอะไรมาเสริมอีกบ้างคะกิจกรรม
ก็ส่วนใหญ่นะคะ ตอนนี้ก็คือทางเราก็จะโปรโมท Kiss-a-Maid นะคะให้ออกสื่อก็คือเพื่อนๆ
ค่ะ
หลายๆคนจะได้รู้ว่าเออร้านเรามี Kiss-a-Maid นะ มีเป็นร้าน maid cafe ในเมืองไทยแล้วนะคะ ก็คือจะให้มาร่วมสนุกกันแล้วก็มา
อืม
relax กันที่ร้านเราด้วย
นะคะก็เรียกว่าได้ทำความรู้จักกับทั้ง 5 สาว Kiss-a-Maid นะคะก็แต่ละคนก็จะมีความน่ารักแล้วก็มี character เป็นของตัวเองด้วยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่อยากทำความรู้จักก็แวะมาได้เลยที่นี่นะคะร้าน Akiba Kiss นั่นเองค่ะสุดท้ายแล้วให้แต่ละคนเนี่ยฝากถึง
ค่ะ
Kiss-a-Maid ทั้ง 5 คนหรือว่ากิจกรรมต่างๆที่กำลังจะมีขึ้นในอนาคตดีกว่าเนาะเริ่มจากฝั่งนี้ดีกว่าค่ะ
ก็ถ้าใครสนใจที่จะมาที่ร้านนะคะ ก็ตอนนี้เกม V Mate Battle เนี่ยกำลังเป็นที่ฮอตฮิตมากเลยที่ลูกค้าทุกคนชอบมาเล่นกันนะคะ ก็แวะมาเล่นกันได้ค่ะ
ถัดไปค่ะ
อืมก็ตอนนี้ Kiss-a-Maid 5ละคร 5 ตัวนะคะ ก็มีการให้ลูกค้ามาแข่งขันประกวดวาดรูปการ์ตูน
อืม
maid 5 ตัวเนี้ยค่ะ แล้วก็มาให้อยากให้ทุกๆคนมาร่วมสนุกแล้วก็ส่ง กันเข้ามาเยอะๆ จะได้ลุ้นชิงรางวัลนะคะ
และมีรางวัลด้วยนะคะถัดไปค่ะ
ค่ะก็จะฝากถึงตู้พุริคุระละกันนะคะ ก็จะมีตู้ตอนนี้ก็มีตู้ใหม่มา3ตู้แล้วค่ะ ก็ชวนเพื่อนๆมาถ่ายรูปกันเยอะๆนะคะ
อืม นะคะขอบอกเลยนะว่าตู้พุริคุระเนี่ยก็ไม่เหมือนตู้ทั่วๆไปนะมีความพิเศษด้วย
อืม
ใช่ค่ะ
เนาะ ยังไงแล้วก็แวะมาละกันอีกหนึ่งท่านค่ะ
ค่ะสำหรับโอเดตนะคะก็อยากจะฝากว่าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่รู้สึกเหนื่อยจากการทำงานหรือว่าเหนื่อยจากการเรียนนะคะ ก็แวะมา relax แวะมาผ่อนคลายกันที่นี่ได้ร้าน Akiba Kiss ค่ะ แล้วก็จะมี
ใช่
Kiss-a-Maid ทั้ง 5 คนนะคะ คอยดูแลทุกๆคนอย่างเหมือนบ้านเลยค่ะ
นะคะยังไงแล้วก็แวะมาได้เลยนะที่ร้าน Akiba Kiss นะชั้น 7 Center Point at Central World นั่นเองวันนี้ขอบคุณนะคะทั้ง 4 คนด้วยนะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นะคะแล้วก็หมดเวลาของเจี๊ยบลาวด้วยนะยังไงแล้วก็ถ้าเกิดใครที่อยากจะติดตามนะเรื่องราวแบบนี้นะอย่างที่บอกไปเว็บไซต์ของพวกเขาก็มีให้คุณได้ติดตามด้วยนะคะแล้วก็ตอนนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะยังไงก็ต้องขอบคุณมากๆด้วยนะคะชุดสวยๆแบบนี้นะคะจาก Pinky Scully นะคะรวมไปถึงนะคะสถานที่แห่งนี้ด้วยกับร้าน Akiba Kiss ชั้น 7 Center Point at Central World นะคะและสำหรับเพื่อนๆคนไหนอยากพูดคุยกับเจี๊ยบแล้วก็นะคะคลิกเข้ามาได้เลยที่ www.gsquare.tv วันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย